สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามา ชมต้นฉิ่งนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการ ตอนกิ่งพันธุ์นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นต้นฉิ่งซึ่งทางใต้ปลูกกัน แต่ผมได้ทำการ เพาะพันธุ์แล้วก็ซื้อกิ่งพันธุ์มาปลูก จะเห็นได้ว่า ในพื้นที่ภาคกลางนะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับและตอนนี้กำลังให้ผล ออกมานะฮะเป็น ลูกฉิ่งซึ่งจะออกตามลำต้นนะครับนี่นะครับ จะเป็นเม็ดลูกฉิ่ง เป็นผลไม้ที่ทางใต้รับประทานกันนะครับอันนี้ก็จะออกมากมาย ออกตามกิ่งซึ่งจะออกได้เกือบทั้งปีนะฮะ จะหมุนเวียนในการออก นี่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะ ทำการตอนกิ่งเพื่อขยายพันธุ์ นะฮะนี่จะเป็นลักษณะของ ต้นฉิ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือ ใช้หลักการเดียวกับการกิ่งตอนกิ่งมะม่วงนะฮะก็คือเลือกกิ่งพันธุ์ที่ดีๆแล้วก็ กำลัง ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งพันธุ์ นะครับ ที่เราเลือกไว้นะฮะ จะมีอยู่ กิ่งสองกิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ พอเราเลือกกิ่งพันธุ์ได้แล้วนะครับขั้นตอนในการเตรียมก็คือ ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวแช่น้ำ1 คืนโดยผสม น้ำแล้วก็น้ำหมักชีวภาพที่เราได้หมักไว้1 คืน แล้วเราก็นำมาใส่ถุงแล้วก็บีบน้ำออกให้หมดเลยนะฮะให้มีความชุ่มชื้นเฉพาะอยู่ใน กาบมะพร้าวขุยมะพร้าวอย่างเดียวนะครับ วัสดุในการเตรียมของเราก็คือมี ถุงเพาะนี้นะครับขุยมะพร้าวนะชื้น แล้วก็ มีเชือกนะครับเชือกฟาง มีดคมๆในการใช้งานนะครับที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือ กะปิซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับหรือว่าเคยก็ได้นะครับ เพราะมีสารช่วย เร่งการเจริญเติบโตของรากนะครับเราไม่ต้องไปใช้น้ำยาเร่งรากหรือว่าที่เป็นสารเคมี เราสามารถใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ ตอนกิ่งกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เราเลือกกิ่งพันธุ์ได้แล้ว นะครับ เราก็จะมาคว้านใต้ตานะครับ ใต้ตา คว้านรอบวงกลมนะครับ ให้เปลือกมัน ขาดออกจากกัน เป็นรูปนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการแกะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเห็นเฉพาะแกนของ กิ่งพันธุ์ของเรานะครับ ซึ่งจะไม่มีเยื่อ หุ้ม เราก็ใช้กะปินะครับ ป้าย บริเวณที่เราคว้านออกนะครับ ป้ายรูปไปทั่วเลยนะครับ พอรูปไปทั่วปุ๊บ สิ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือนี่นะครับ ขุยมะพร้าวเราผ่าครึ่ง ไม่ต้องขาดออกจากกันนะครับ แบะเขาออกเป็นสองซ้ายขวา แล้วเราก็นำกะปินะครับกะปิมาป้ายไว้ตรงกลางหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็ คว่ำให้ถุงอยู่ตรง รอยที่เราคว้านเลยนะครับ แล้วเราก็บีบ เพื่ออะไรครับเพื่อให้น้ำมันเกิดความชุ่มแล้วก็ สามารถละลายกะปิได้อีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ทั่วกัน จากนั้นเราก็ใช้ เชือกฟางที่เราเตรียมไว้นะครับมัดได้เลย นะฮะ เราต้องเอาไว้ข้างบนนะครับในกรณีที่ว่าฝนตก แผลของ ที่เราตอนกิ่งไว้จะได้ไม่เปียกน้ำมากนะครับเพราะว่าน้ำอยู่ในถุงของ ถุงเพาะเชื้ออยู่แล้วนะฮะ นี่นะครับ เรารัดให้แน่นเลย แล้วเราก็ตัด นะครับเพื่อให้เกิด <coughs> ความแข็งแรงแล้วก็ติดกับทางกิ่งพันธุ์นะครับ อันนี้เราจะมัดเป็นสองอันเพื่อให้เกิด ความแข็งแรงแล้วก็แน่นหนานะฮะ นี่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นกิ่งพันธุ์ของต้นฉิ่ง ซึ่งเราได้ทำการคัดเลือก เป็นกิ่งที่ไม่อ่อนและแก่จนเกินไปนะครับ เราสามารถ เพาะ เพื่อขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เม็ดลูกฉิ่งนะครับ ซึ่งสามารถขายได้แล้วนะครับ นี่นะครับ กิ่งพันธุ์ที่เราได้ทำการตอนกิ่งสำเร็จแล้วนะครับ ถ้าออกรากยังไงเดี๋ยวผมจะเอานำมาลงให้อีกทีนะครับ เพื่อให้ท่านได้ชมว่า รากมันสามารถ งอกและขยาย พันธุ์ภายในถุง ขอบคุณที่ติดตามนะครับรบกวนติดตามแล้วกดติดตาม ให้ด้วยนะครับแล้วผมจะตอนกิ่งหลายๆอย่างให้ ท่านผู้ชมได้ดูอีกขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ